วันนี้เรื่องของ pole dance นะคะคุณผู้ชมรู้จักไหมคะ pole dance ไม่ใช่พวกเซิร์งอะไรอย่างบ้านเราเพราะ dance อะไรอย่างเงี้ยบ้านเราจะมี
ไม่ ไม่ใช่ไป dance แถวโพสามต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ pole dance นะคะเป็นเรื่องของอันนี้เล่ากันง่ายๆตามภาพที่เห็นแล้วกันคือเราจะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเต้นนะคะผสมด้วยลีลาของยิมนาสติกด้วย
อ๋ออ๋อ ครับ มาจาก
มาอยู่บนเสา
อ๋อ
ถ้าพี่พูดถึงว่า หรูหราเรามีอุปกรณ์เสาหนึ่งต้นและหรูหราเต้นไปกับเสานั้นหรูหรานึกถึงอะไร
ก็เต้นลูดเสาอีกมา
<laughs> อาจจะคิดถึงไปในแนวนั้นแต่ไม่ใช่
อ่า
pole dance เนี่ยลักษณะคือเราจะออกกำลังกายหรือใช้การเต้นแต่มันใช้กล้ามเนื้อเยอะมาก
โอ้โห
คือทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีนะคะหุ่นดี
ครับ อืม
คือว่าพี่ใหม่ไปเห็นมาค่ะนางแบบของเราหลายคนตอนนี้
ครับ
pole dance กันทั้งนั้นเลยเพื่อให้เขามีร่างกายที่แข็งแรงคือเป็นนางแบบเนี่ยต้องแข็งแรงต้องหุ่นดี
บ้า โอ้โห
อ้าวไปดูกันแล้วกันนะคะว่าพูดถึง pole dance เนี่ยนะคะมันคืออย่างไรเขาเต้นกันอย่างไรมันมีสกู๊ปตรงนี้มาฝากค่ะ
สวัสดีครับ
Pole Dance เนี่ยมีความเป็นมา เรื่องราวที่เขาเล่ากันมานะคะก็คือว่าเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงระยะที่เศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีเนี่ยในช่วงต้นปีทศวรรษ 1900 เนี่ยนักแสดงบางคนเนี่ยที่มีความสามารถในเรื่องของยิมนาสติกหรือว่าเป็นเรื่องของการโลดโผน ต่างๆเนี่ยก็เลยนำเอาอุปกรณ์ ที่เป็นพวกเสาเต็นท์เนี่ยเอามาเข้าประกอบในการแสดง dance ในเมืองไทยนะคะเท่าที่ทราบมาก็คือว่า ในปี 2010 เนี่ยค่ะที่แรกที่สอนเนี่ยคิดว่าคงจะเป็นแคลิฟอร์เนียนะคะในปี 2010 เปิด pole dance เหมือนกันนะคะ ก็เริ่มมีคนที่รู้จัก pole dance มาก่อนหน้านี้ให้ความสนใจ แต่ตอนที่จะมาเป็นที่นิยมจริงๆเนี่ยก็หลังจากรายการ Thailand Got Talent เมื่อปีที่แล้วนะคะที่น้องวุ้นเส้นเนี่ยได้เข้ามาทำการแข่งขัน หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเป็นการสร้างกระแสให้ pole dance เนี่ยเป็นที่รู้จักกันในหมู่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับประโยชน์ของการเต้น pole dance นะคะ อันดับหนึ่งก็คือว่าทำให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆที่เราใช้ในการเล่นเนี่ยค่อนข้างฟิตแล้วก็ firm ได้ในระยะเวลาอันสั้นนะคะ ทำให้เรารู้จักร่างกายของเราเองได้ดีมากขึ้นว่าจะต้องเข้าใจกล้ามเนื้อส่วนไหน ได้ว่า เป็นการออกกำลังกายตั้งแต่หัวจรดเท้าจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับคนที่อยากจะเรียน pole dance นะคะอันดับหนึ่งเลยก็คือ ครูเปิ้ลก็อยากจะพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าเล็กน้อยนะคะอันดับหนึ่งก็คือว่าใส่เสื้อนี่ก็คือเป็นเสื้อกล้ามที่ค่อนข้างรัดรูปไม่ได้เปิดออกมานะคะเพราะว่าตอนที่ spin หรือว่าบางครั้งเมื่อเราเรียน upside down แล้วเนี่ยเสื้อมันอาจจะหย่อนลงมาได้อันดับ2คือต้องใส่กางเกงขาสั้นนะคะกางเกงขาสั้นเนี่ยขอให้เป็นแบบไหนก็ได้แต่ว่าขอให้เป็นแบบที่ รัดตรงต้นขานะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์อันเดียวกันนะคะแล้วทำไมจะต้องใช้กางเกงขาสั้นเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเมื่อคิดดูนะคะกับตัว pole เนี่ยเรามีสิ่งเดียวในร่างกายเราที่สามารถที่จะยึดกับตัว pole ได้ก็คือตัว skin ตัวผิวของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราใส่กางเกงขายาวหรือว่ากางเกงที่หลวมเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะอยู่กับ pole ได้มันก็จะลื่นซะก่อนนะคะค่ะสำหรับในระดับเบื้องต้นนะคะวิธีการสอนของเราเนี่ยเราก็จะสอนในส่วนของเทคนิคของทั้ง3ส่วนที่ครูเปิ้ลได้บอกไปแล้วนะคะส่วนแรกที่จะทำให้ดูก็คือเรื่องของการ spin นะคะการ spin เนี่ยส่วนใหญ่จะมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ spin อันแรกที่เราส่วนใหญ่จะสอนเลยนะคะในการเรียน pole dance ทุกหลักสูตรนี่ก็คือเรียกว่า basic outside hook นะคะ
I hit something every day. Ask about me and they say that Chico run MIA.
ต่อไปนะคะหลังจาก basic outside hook เนี่ยก็จะเป็น basic inside hook นะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ
Please don't play no games, and baby don't say no names. And we could do this one more again. Next time you could bring your friends, and I'll get my friends, and we can be friends. Do this every
สำหรับคนที่เรียนในระดับปานกลางนะคะแล้วก็สูงขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเริ่มการ upside down นะคะหรือว่าการที่เอาขาขึ้น เพดานนะคะเท้าชี้เพดานศีรษะลงจะลองทำตัวอย่างให้ดูหนึ่งท่านะคะ อันนี้นี่เรียกว่า straddle นะคะก็คือการที่เอาขาเปิดออกเป็นรูปตัว V แล้วก็ inside hook นะคะ
Girl, I wanna know your name. Girl, who you be? Don't care if you the king, long as you leave with me. What you sipping on?
ค่ะในระดับต่อไปนะคะก็จะมีการเริ่มปีนที่สูงขึ้น นะคะแล้วก็มีการ upside down ในระหว่างการปีน นะคะ ก็อันนี้ที่จะทำนี่คือชื่อท่าเรียกว่า layout นะคะเดี๋ยวทำให้ดูค่ะ
See my stunner shades. I'm like a star.
My clique is full of ballers. We at the bar.
So go get your friends, and I'll get my friends, and we can be friends. Do this every weekend.
ท้ายเนี่ยนะคะบางคนอาจจะเคยเห็นจากคลิปเต้น pole dance ใน YouTube นะคะ มันจะเป็น combination ที่บางครั้งเนี่ยใช้ในการแข่งขันนะคะ เรียกว่า Jade Split นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยค่ะ
Girl, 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 girl. Shake them dice and roll 'em. Shake them dice and roll 'em.
When they ask you what's the dance, you say that's the hustle.
Diamond princess, I make 'em bust quick.
เห็นแล้วไม่ทราบว่าสนใจอยากจะเรียน pole dance หรือเปล่านะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยจริงๆเนี่ยสามารถเรียนได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ ก็จะมีท่าสำหรับผู้ชาย แล้วก็จะมีท่าที่สำหรับผู้หญิงเนี่ยแยกกันนะคะ ใครที่อยากเรียนเนี่ยสนใจมาติดต่อได้ที่ rumPUREE World Dance Studio เลยนะคะ ที่ www.rumpuree.com ค่ะ
Your friends and I get my friends, and we can be friends. Do this every weekend.
We can hate.